เมื่อสี่พิธีกรสองซุปตาและสองแฟนคลับผู้โชคดีได้นอนพักกันเต็มอิ่มกองคาราวานนกขมิ้นก็ย้ายรังไปที่ทุ่งนาป่าตาลประจำหมู่บ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โก้ตื่นยัง อุ้ยทำไมหลับไวจังเลยมาแป๊บเดียวเองพี่โก้ อุ้ยทำไมหลับเร็วจังลูกเอ้ยรู้ไหมว่าเราทำอะไรกันเนี่ย ไม่รู้ เอามาเดี๋ยวพามารู้จักเซเลบริตี้ที่เรานัดไว้นะคะมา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 เออเอออ่ะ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 เออเออเออเซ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  น้องพาลงไปลูก
สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะแล้วมันให้ปล่อยขึ้นไปได้ไง เนาะ ตายแล้วยายจ๋าเรามาคุยกันก่อน ขอแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักเซเลบริตี้ประจำทุ่งนาป่าตานะคะยายเชื่อ เด็กสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับยาย
ฮะ
คุณจะอยากไหม
ขึ้นกับยายไหม
ยายถามเขาเนี่ย
ไปดูตานะ
ปีปีต้นตาล
ลูกพี่ด้วย อ่า เราจะได้ผู้สืบทอดแล้วล่ะวันนี้ ปีนมากี่ปีแล้ว
รามสิบฟ้าทุกวัน
ฟันนี่นะสังเกตไหมว่าฟันนี่ยังอยู่ครบเลยนะ
อืม
อันนี้ฟันจริงใช่ไหม
อืม
โอ้โหแข็งแรงมากอ่ะ
ดูสิ
ใช่
แม่กินหมากฟันไม่แข็งแรงแล้วแบบ
พี่สมชายทำไมยังให้ขึ้นอยู่เจ็ดสิบแปดแล้วนะ
ไม่ชอบแก
เคยห้ามไหม
ห้ามครับทางแรกยอมที่ก็ปีเลยยอม
อืม
ยอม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 แต่ว่ายังแอบขึ้น
อ๋อ
เดี๋ยวขอร้องมาว่าเอาน้อยๆมีสามที่ต้นพอ
เจอกันคนละครึ่งทางเจอ
ขึ้นน้อย
เพื่อความสุขเพื่อความสุขของแก
กันคนละครึ่งทาง
อ่าไหนๆห้ามไม่ได้ละเอาไปแค่วันละสี่ต้นกันละกันโอเคไหม
เพื่อสุขภาพครับผมว่า
โอเค ก็เลยเจอกันตรงกลาง
ไม่ใช่หนูว่า
ลูกก็รู้สึกดีแม่ก็มีความสุข
ยายต้องคิดในใจว่าโอ้ยป่านนี้แล้วก็ได้เสียวตรงนี้แหละ
เสียวไหมเล่า
ปากนี้เนี่ยเดี๋ยวไหม
นี่ดูมือดูมือดูมือบีบคอแกตายเลยอ่ะ
โอ้โห
แข็งแรงมาก
เหมือนแม่หนูเลย
มือแข็งแรงมาก
นี่นี่โอ้โหเห็นแล้วเหมือนแม่หนูเลย
อืม
แสดงว่าอย่างนี้เนี่ยผ่านศึกผ่านสงครามมาเยอะน่ารักเจียว น่ารักเจียว
โอ้ย
น่ารักเจียว
อายุเป็นเพียงตัวเลขอายุไม่สำคัญแหมก็ดูยายเชื้อสิครับเจ็ดสิบแปดปีแล้วยังแข็งแรงอยู่เลยปีนต้นตาลทุกวันเอาน้ำตาลสดไปเคี่ยวเป็นน้ำตาลโตนดยายบอกว่าต้องปีนทุกวันเพราะมันทำให้ยายแข็งแรงและมีความสุขครับ
ยาย โอ้โหไปไวด้วยนะจ๊ะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นแล้วขึ้นไวอย่างนี้เหรอ ไวอย่างนี้ทุกครั้งเลยเหรอ ห่วงไหมเนี่ย
อายุเจ็ดสิบแปด โอ้สุดยอดเลยอะดูดิยายเชื้อแห่งทุ่งนาป่าตาล
แล้วน้ำตาลสดมาจากไหนอะคะ
บนต้นมันลูกแม่ มีดใหญ่หล่นนะแม่
โลมาก คือพอสุดไม้ตรงนั้นแล้วไม้มันเล็กนะยิ่งยิ่งยิ่งปลายยิ่งเล็ก เล็ก แล้วก็ปีนในตัว กิ่งขึ้นมาอีกนะคืออยู่ข้างบนนี่เป็นที่ของแกละแกเพลินเลยแกได้หมดเลย
แข็งแรงมากแล้วพี่แบบปุ๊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 บแบบไม่ถึงไม่ถึงนาทีนึงขึ้นไปถึงข้างบนยอดแล้วนะคะสิบห้าเมตร ที่บอกดีอยากลองมากแต่เดี๋ยวคงแบบค่อยๆทีละขั้นทีละขั้น
เฮ้ยอยากลองเดี๋ยวได้ลองซุปตาลีเดียรอให้ยายเชื้อเรามาก่อนเดี๋ยวให้ยายลีเดีย
ไวมากเลยอ่ะแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยลงมาแล้วอ่ะอันนี้สดจากมือแม่เลยสดจากมือแม่เลยเอามาเทใส่แก้วก่อนอ่าอย่างนี้
ธรรมดาคืออย่างเดียว
อ๋อ
โอเคเลยหวานมาก
พี่นุ๊ก พี่เชื่อบอกเอา
กินก็จะไปกินหลังตาเนี่ยเอาไปให้ระวัง ตาเนี่ยเอาไปให้ระวังนะ
ระวังน้ำพึ่ง
แล้วก็ทำน้ำผึ้ง
อันนี้เพียวๆ
เปรี้ยวๆนิดนึง
ทำไมอ่ะ
ลองว่ามันจะเข้าคนนี้
เมา แม่ แม่เดี๋ยวลองลองดูนะแม่เฮ้ยใครอยู่ข้างบนวะ
ไม่ไม่ได้เมา
โอเค ได้ไม่ช่วยไม่ช่วยกันกีฬา
ไหนพอดูแล้วไหนใครรู้สึกว่าแบบอยากจะลองเหมือนยายเชื้อบ้าง
หนูอยากลองคำอะไรในหัวใจหนูไปนี่นะขอให้เราก็มา
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยถ้าอยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที
เล่นของ เล่นของ
ขาสั่นเหรอพี่
เห็นโกติขาสั่นอยู่บนต้นตาลก็ไม่ได้ทำให้ซุปตาคนอื่นกลัวเลยหนุ่มโดมปีนตามขึ้นไปติดๆนี่ไหว้ก่อนด้วย
ขึ้นไปแล้วมันโยกอ่ะ ขึ้นไปแล้วเริ่มโยก ขึ้นมาแล้วมุมมองจากข้างล่างกับข้างบนมันคนละเรื่องกันเลยฮะข้างบนมองลงไปข้างล่างนี่สูงนะเนี่ยตอนเนี้ย เสียว
เสียวก็ลงเลยครับเดี๋ยวสาวไทยทั้งประเทศจะหัวใจวายอืมนี่ว่าเสียวๆแล้วเนี่ยยังจะปีนขึ้นไปอีกโอ้ยลงอะพี่
พี่โก้ไปอีกแล้ว
พี่ด้วย
โกติเห็นซุปตาโดมปีนได้สูงกว่า จะยอมน้อยหน้าได้อย่างไร ไม่ยอมครับปีนตามขึ้นไปอีกเอาเอาเข้าไป
ไม่สุดไม่เป็นไรจะไม่แย่
ลงมาพอแล้วเอาเท่านั้นแหละ
ลงลงไงเนี่ย
นี่คือความจริง
หนุยลองดูไม่ยาก
ไปแล้วฮะลีเดีย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ลิเดียจะตัวเบาสบาย
เดียมือมือมือข้างบนไม่ต้องจับไอ้ตรงนี้ก็ได้จับ จับอย่างนี้เลย เออมันจะดีกว่า ไม่งั้นมันไกลมือเกินแล้วเรายึดขึ้นไม่ได้ ใช่
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่าย
นานกว่านะเอาที่ถนัดอ่ะ
เหมือนลิงเลยอ่ะพี่เดีย พี่เดียเอ้ อีกหน่อยได้อีกหน่อยได้อีกหน่อยได้ใจเปล่าวะ ใจเปล่าวะอีกหน่อยได้ อีกหน่อยได้โอเค
มันไม่ง่ายนะลิเดียลงมันไม่ง่าย
ขาขวาก้าวขึ้นมาเออ
แหมมีกล้องจับอยู่รอบทิศเรียกว่าเป็น ซี ซี ที วี เลยก็ได้ โอ้โหบนต้นตาลโกติจัดให้ใต้ต้นตาลซุปตาโดมก็คอยดูแล โอ้โห
นี่คือเจ้าหญิง อาร์ แอนด์ บี ของผมนะฮะ ตอนนี้ ขึ้นไปเล่นลูกทอยบนต้นตาลแล้วล่ะ
ไม่ใช่หนูยังลงไม่ขาสั่นเลย
ไหนขอลองมาได้ไหมฮะ มันไม่ยากนะครับพี่นั่น
พี่นุ้ยไปสุดเลยแค่นั้นนะ
พี่โก้ขึ้นอีกเร็ว ไม่ยากเลยอ่ะ
เหรอ
เอาละประมาณนั้นแหละพอแล้วพอแล้ว
เสียวอ่ะเสียวอ่ะ สูงมาก
ไหล
วิวยังวิวยัง
วิวครับพี่วิวแล้ว
ลงมาวิวแล้วลงมา
เจ๋งเลยอ่ะ
ตอนนี้สถิติอยู่ที่นุ้ยนะคะ สถิติดีมาก
อ๋อโอเคคือขาสั่นครับผม และที่สำคัญไม่คือเป็นคนกลัวความสูงพอสมควรแล้วทีนี้ขึ้นไปแบบ มองไม่ได้ต้องหลับตา ครับแม่นี่แม่
โอ้ยยากไปแล้วยากไปแล้ว
คำกลัวแล้วๆโคตรจริงแม่
กลัวจริง กลัวจริง
เขาเด็กปีนได้โตขึ้นมามันยังไงไม่รู้อ่ะมันพอน้ำหนักมันเยอะแล้วมัน แบบ
กลัวความสูงเลยนะ
พอน้ำหนักมันเยอะแล้วเรากลัวว่ามันข้อมือข้อขาเรารับไม่ได้ไง
พี่โดมคะเมื่อกี้ปีนไปรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีนะครับ จริงๆไม่ยากเลย แต่ว่าเรายังขึ้นไปไม่สุดไงผมไม่รู้ว่าตรงสุดแล้วเนี่ยไคลแม็กซ์มันจะเป็นยังไงใช่เราไปแค่ครึ่งทาง
สนุกดีค่ะ คือต้องต้องได้ลองหนึ่งครั้งในชีวิต
ไม่ต้องขึ้นสุดก็ได้
ใช่แค่ให้ได้ลอง
เดี๋ยวไปกินหมากกับแม่ คนละคำแม่มา ไปมากัดปากมัน กินไหมเปลือกเปลือกอือหัวมัน
อร่อยไหมพี่โก้ อร่อยไหม
ชอบ
ปกติต้องใส่พิมพ์เสน
เดี๋ยวเมาครับ
รักหนูอ่ะ รักหนูอ่ะ เออแก้ว
ไม่เทพหรอกครับเป็นคนเนี้ยแหละครับ
เดินดีนะเทพ
สวัสดีครับ
แล้วแม่เขาก็เทพไปด้วย
ต้นตาลเมืองเพชรยังมีความเจ๋งอีกอย่างครับเอามาทำเป็นของเล่นได้
มาแล้วผู้ใหญ่มาแล้ว
คนจะทำนะ
บอกมาเลยอยากให้ทำอะไร หลบแล้ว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 
เรียนมาเรียนมา
เอออันนี้ใช้ได้
เอามากันใหญ่แล้วโอ๊ยตายตาย
ทำของเล่นเขาเรียกว่าเรลลี่ล้อตาลของเราอ่ะทำมาจากลูกตาลเอามาทำล้อ
แรลลี่ล้อตาลเป็นของเล่นของเด็กเพชรสมัยก่อนนะครับลูกตาลมาแทนล้อรถเอาก้านตาลมาแทนตัวถังแล้วก็ที่นั่งส่วนก้านกล้วยก็มาเป็นกีตาร์เอาไม้ฟืนมาทำไมก็เพราะไอ้เพลงเก่าไปแล้ว
ไม่เก่งอ่ะ
นั่งมอง
มานะ
เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งเลย อ่า
ให้แน่น ทรงตัวจากตรงนี้
โอเค
สนุกดีอ่ะ
ซุปตาลีเดียลองแล้วก็ขอซุปตาโดมลองมั้ง
เอาเอาเอาแต่ละรถรถรถ
โอ้ยล้มยังหล่อผมเต็มทรงตลอดนี่แค่ออเดิร์ฟยังล้มลุกคลุกฝุ่นสักขนาดนี้ช่วงหน้าจัดเต็มไปเลยกับการแข่งขันแรลลี่ล้อตาลรับรองว่าสนุกไม่แพ้ฟอร์มูล่าวันของเมืองนอกเชียวละ
ใครแพ้ให้ไปทำขนมหม้อแกงขนมหม้อแกง
ขอย้อนกลับเลยใครชนะ คอยนั่งกินขนมหม้อแกง
แล้วจะนอนไหน เอ่ย